สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นแต่ว่าได้ใจความเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังถึง สไตล์การเหยียบของเราเห็นพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านดูแล้วนำไปปรับใช้แต่ว่ารู้สึกว่าผู้ที่ถูกนวดจะปวดมากกว่าเดิมไม่คลายไม่โล่งนั่นเองทั้งๆที่เหยียบเหมือนเหยียบเป๊ะ มาในคลิปนี้มันก็จะมาอธิบายให้ฟังสั้นๆในคลิปนี้รอบเดียว อันดับแรกก็คลายก่อนไม่ว่าจะเป็นหมอนวดหรือว่าลูกค้าเราก็จะเหยียบได้ในส่วนของขานั่นเอง ในส่วนของหลังเราก็จะไว้ใช้กับ หมอนวดด้วยกันที่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นไม่ได้ใช้กับลูกค้าแล้วก็จะไม่ใช้กับลูกค้าโดยเด็ดขาดนั่นเอง คลึงคลายให้ก่อนเพื่อเช็คดูว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนแข็งขาข้างไหนแข็งกว่าข้างไหน นั่นเองหลังจากนั้นเราก็เริ่มขึ้นเหยียบเหยียบก็จะมีราวจับหรือไม่ก็มีที่จับนั่นเอง ในการเหยียบก็จะเป็นหน่วงเน้นนิ่งวันก็จะนับห้าหรือไม่ก็นับสิบวิในใจก็ค่อยๆปล่อยเท้าจะเหยียบจากบนลงล่างเป็นแนว เดียวกัน หน่วงเน้นนิ่งทุกครั้งที่เหยียบเพราะว่าเวลาปล่อยเนี่ยมันจะร้อนวาบมันจะทำให้ลูกค้าโล่งขา หลายๆคลิปที่วัน นำมาแบ่งปัน มันก็จะหลายรอบหน่อย สามถึงห้า รอบหรือว่า ห้าถึงเจ็ด รอบ แต่ว่ามันก็จะเร็วหน่อยเหมือนจะเหยียบกลับไปกลับมาแต่ให้สังเกตดีๆว่า รอบสุดท้ายที่วันเหยียบมันจะเหยียบ บนลงล่างไล่ลงไปข้างล่างเท่านั้น ในลักษณะนี้เหยียบโยกได้ ในส่วนของน่องก็จะใช้ปลายปลายเท้าของเราเพราะลูกค้าจะตึง ก็จะเหยียบจากบนลงล่างหนึ่งรอบสองรอบก็แล้วแต่ว่าใครปวดขามาก หลังจากนั้นก็ไล่จากข้างบนลงมาเป็นลักษณะนี้ไล่ลงมาเลยยาวลงมาจนสุด ฝ่าเท้าฝ่าเท้าเราก็ต้องเหยียบออกนะเพราะว่าเราจะไล่ลมเพราะว่าร่างกายของเรา รวมไปด้วยธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองอันนี้ก็จะไล่ลม หนึ่งรอบแล้วก็เปลี่ยนข้าง ในคลิปนี้เป็นหนึ่งรอบ แต่ว่านำไปปฏิบัติใช้จริงก็ ห้าถึงเจ็ด รอบ นั่นเอง ช้าๆหน่วงเน้นนิ่งเรื่อยๆ เห็นไหมบน ไล่ลงไปล่างแล้วก็กลับขึ้นมาบนแล้วก็ไล่ลงไปล่าง ถ้าเหยียบจริงๆก็เหยียบขึ้นลงได้แต่รอบสุดท้ายให้เหยียบในลักษณะนี้ก็คือบน ลงไปข้างล่างได้เลย จนสุดปลายเท้า ไม่ว่าจะข้างไหนก็ตาม แล้วก็ค่อยๆปล่อยมันจะทำให้รู้สึกโล่งแล้วก็สบายเบาขาใครที่ปวดหลังล่างก็แสดงว่าต้นขาแข็งสะโพกแข็งสลักเพชร แข็งนั่นเองก็สามารถเน้นได้ ในคลิปนี้เป็นเทคนิคที่อธิบายเพิ่มล้วนๆ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้เลย อันไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้พูดคุยกันได้ แล้ววันจะอธิบายให้ฟังได้ เพราะว่าเราทำกันอยู่ มีทีมงานกันอยู่สองคนนี่แหละ แต่ว่าในส่วนที่เป็นหุ่นก็จะเอาอาการของลูกค้านั้นๆมาลง ตามที่ ได้รับอนุญาตนั่นเอง แล้วก็ออกปลายเท้า ปลายเท้านี่ถ้าใครปวดขามากๆ ถ้าเหยียบแล้วมันจะสะท้อนเข้ามาที่ขา มันจะปวดมากๆเลย แต่เหยียบแล้วมันจะโล่งนั่นเอง ช้าๆเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็พับ ในลักษณะนี้ จะพับแบบเหยียบอีกข้างหนึ่งได้ จะพับแบบลักษณะนี้เพื่อเหยียบโยกก็ได้ ไล่จากสะโพกลงมา ขาท่อนล่าง นับห้าวิหรือสิบวิในใจได้ ในคลิปนี้เร็วหน่อยนะ เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป ตรงนี้จะลงส้นเลย ไล่ จะคลาย แล้วก็ เปลี่ยนทำอีกข้างหนึ่ง แล้วมันก็จะโล่งกว่าที่เรา เหยียบเร็วแล้วก็เหยียบซ้ำวนไปวนมา โดยที่ไม่ได้สังเกตว่า สเต็ปสุดท้ายที่เราปิดเนี่ย เราเหยียบขึ้นหรือว่าเหยียบลง ถ้าเหยียบขึ้นมันจะทำให้ปวดมากกว่าเดิม เพราะว่าเลือดลมมันไหลเวียนแต่มันไม่ได้ออกที่ปลายเท้า ในส่วนของขาเนี่ยมันจะไล่ออกปลายเท้า ในส่วนตั้งแต่หลังล่างขึ้นไปมันจะไล่ออกที่ ศีรษะหรือว่ารูขุมขนของเส้นผมนั่นเอง ส่วนของแขนก็จะไล่ออกปลายมือ ถ้าเลือดลมไหลเวียนได้ดี ร่างกายก็จะโล่งก็จะเบา หลังจากนั้นก็เหยียบโยกได้ในท่านี้ สลับโยก หรือไม่สลับโยกก็สลับเหยียบเน้นได้นั่นเอง พับยืด ก็ จบสเต็ปการเหยียบ แล้วก็อธิบายแบบชัดเจนนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเรา เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ก็ มีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ หรือไม่ก็แอดไลน์สอบถามเข้ามาหลังไมค์ได้ พูดคุยกันได้ ทำความเข้าใจกันได้ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง ทุกคนมีไลฟ์สไตล์ที่ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ ความเป็นตัวเรานั่นเอง บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า